สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับครูแนนนะคะ และในวันนี้ครูแนนจะพาเด็กๆไปฝึกอ่านสระ
แอะ
วันนี้เราไปฝึกอ่านสระ
แอะ
กันเลยนะคะ
กอแอะแกะ ลอแอะและ ตอแอะแตะ คอแอะแคะ วอแอะแวะ อแอะแอะ พอแอะแพะ จอแอะแจะ บอแอะแบะ ดอแอะแดะ มอแอะแมะ ปอแอะแปะ ทอแอะแทะ หอแอะแหะ สอแอะแสะ งอแอะแงะ นอแอะแนะ ยอแอะแยะ ชอแอะแชะ รอแอะแระ ต่อไปเราจะผสมคำกันนะคะ นอแอะแนะ นออามนำ อ่านว่าแนะนำ อย่างเช่น คุณครูแนะนำเพื่อนใหม่ให้เด็กๆรู้จัก หรือคุณครูให้เด็กๆแนะนำตัวเอง ยอเอะเยอะ ยอแอะแยะ อ่านว่าเยอะแยะ อย่างเช่น ครูแนนมีขนมเยอะแยะ ลออูกอลูก กอแอะแกะ อ่านว่า ลูกแกะ เหมือนในภาพเลยนะคะ ลูกแกะก็จะเป็นลูกแกะตัวเล็กๆ ยังดื่มนมจากแม่แกะอยู่นะคะ ลออูกอลูก พอแอะแพะ อ่านว่า ลูกแพะ เด็กๆเห็นรูปไหมเอ่ย ลูกแพะเนี่ยจะเป็นตัวเล็กๆอยู่นะคะ แต่ยังไม่มีเขา แต่ถ้าตัวโตเต็มวัยแล้วเขาก็จะมีเขานะคะ ชอเอะเชอะ ชอแอะแฉะ อ่านว่า เฉอะแฉะ อย่างเช่น เวลาฝนตกนะคะ ทำให้พื้นเนี่ยเปียกเฉอะแฉะไปหมดเลย ตอแอะแตะ มออือมือ อ่านว่า แตะมือนะคะ อย่างเช่น ก่อนเข้าห้องเรียนเราก็จะแตะมือกันก่อนนะคะ
วันนี้เราก็ฝึกอ่านกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เด็กๆอย่าลืมทบทวนและก็ฝึกอ่านกันด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ